ปลอดภัยโดยเฉพาะรถที่ใช้ก๊าซใช้เชื้อเพลิงทั้ง CNG หรือว่ารถ เอ็น จี วี แล้วก็รถที่ใช้ก๊าซ LPG นะคะถ้าจำกันได้ตั้งแต่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็มีคำสั่งมาจากภาครัฐจากนายกรัฐมนตรีแล้วใช่ไหมคะว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเรียกตรวจสอบรถที่ใช้เชื้อเพลิง
ครับ อืม ครับ ใช่
CNG ทั่วประเทศมาตรวจสอบภายใน หกสิบ วันนะคะมีอยู่หมื่นกว่าคันนะคะเฉพาะ
อ้อครับ
ซีเอ็น จี นะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยกรมการขนส่งทางบกออกประกาศมานะคะว่าให้ผู้ประกอบการรถโดยสารที่ใช้ทั้งก๊าซ CNG และ LPG ทุกคันนะคะเข้าไปตรวจสภาพรถนะคะจะไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดของท่านจะไปที่สาขาหรือจะมาที่กรุงเทพก็ได้ไปตรวจได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะและกำชับมาเลยว่าถ้าพบรถคนไหนสภาพไม่พร้อม
ครับ
มันมีอะไรชำรุดมันมีอะไรไม่ปกติพ่นสีไว้เลย
อืม ครับ ลักษณะเหมือนที่เราเคยเห็นเวลารถตรวจควันดำอะ
รถควันดำใช่ไหมเออ
ก็จะต้องมีพ่นสีไว้เลยนะว่าห้ามใช้
ใช่จนกว่าท่านจะเอารถไปแก้ไขแล้วก็พอแก้ไขเสร็จไม่ใช่เอาไปใช้ได้เลยนะ
ครับ ยังครับ
แก้เสร็จต้องเอารถมาตรวจสภาพอีกครั้งว่าทำได้ถูกต้อง
อืม อา ถ้าเรียบร้อยแล้วถึงจะลบออกให้
ใช่นะคะแล้วก็มีการประสานขอความร่วมมือไปทางกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะถ้าจะไปทัศนศึกษาช่วงนี้แล้วจะต้องใช้รถเนี่ยขอให้ยกให้ให้งดเว้นเรื่องของการใช้รถ CNG หรือว่า LPG ไปก่อนนะคะ
อืมครับ
มาดูรายละเอียดตามประกาศของกรมการขนส่งทางบกนะคะผู้ประกอบการรถโดยสารที่ใช้ก๊าซ CNG และ LPG ทั่วประเทศจะต้องไปตรวจสอบนะคะและจะต้องผ่านตามเช็คลิสต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปกรณ์และส่วนควบทั้งหมดต้องมั่นคงแข็งแรงไม่ชำรุดอย่างเช่นอะไรบ้างถังก๊าซต้องไม่บุบไม่บวมไม่ผุกร่อนนะคะมีเหล็กรัดถังมีสกรูยึดขาถังมั่นคงแข็งแรงตัวถังก๊าซต้องไม่หมดอายุตามวันที่ผู้ผลิตกำหนดหมายเลขถังก๊าซและจำนวนถังก๊าซต้องตรงกับที่ปรากฏอยู่ในระบบงานตรวจสอบสภาพรถของกรมถ้าย้อนไปคันที่เกิดเหตุคันที่ไฟไหม้
ครับ
ที่แถลงเนี่ยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าตอนที่เขาเอาไปตรวจสภาพ
อืม ครับ
มีหกคัน
มี หก ถังอา
เออมีหกถัง
ครับ
แต่วันที่เกิดเหตุมันมายังไงอีกห้าถัง
เพิ่ม เกือบเท่าตัว
รวมแล้วเป็นสิบเอ็ดถัง
อ้อ
เนี่ยก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเรียกไปตรวจสอบทั้งหมดตอนนี้นะคะ
ครับ
นอกจากนี้ต้องตรวจสอบอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยประตูฉุกเฉินทางออกฉุกเฉินประตูทางขึ้นทางลงเข็มขัดนิรภัยค้อนทุบกระจกถังดับเพลิงเครื่องดับเพลิงต้องมีขนาดต้องมีจำนวนแล้วก็ต้องมีการติดตั้งถูกระเบียบพร้อมใช้งานค่ะถ้ารถคันไหนไม่ผ่านการตรวจสภาพไม่ว่าจะเป็นถังก๊าซหมดอายุจำนวนถังไม่ตรงกับที่ปรากฏอยู่ในระบบงานตรวจสภาพของกรมมีอะไรชำรุดมีอะไรบกพร่องมีการรั่วไหลของก๊าซหรือแม้กระทั่งตรวจพบน้ำหนักเกิน
อืม
กรมการขนส่งทางบกจะพ่นข้อความห้ามใช้ไว้ที่ตัวรถจนกว่าท่านจะนำรถไปแก้ไขแล้วก็นำไปตรวจสภาพให้ถูกต้องอีกครั้ง
ครับ ครับ
ถ้าเอามาตรวจแล้วอ่ะแก้ไขถูกต้องแล้วอันเนี้ยถึงจะให้เอารถออกไปใช้ได้นะคะ
อืม ครับ อานะ เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ย้ำเลยว่าผู้ประกอบการต้องนำรถโดยสารเข้ามาตรวจสภาพรถให้แล้วเสร็จ ขีดเส้นนะ ตรงข้อความสีเขียวคุณผู้ชม ภายใน สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะฮะ แต่การตรวจสภาพที่ว่านี้ไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะครับ ผู้ประกอบการรายใดมีความพร้อมคุณนัดตรวจล่วงหน้าได้เลยนะครับ ในส่วนของกรุงเทพนัดสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงห้า ส่วนต่างจังหวัดก็มีสำนักงานขนส่งจังหวัด หรือสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขา เพื่อความสะดวกรวดเร็วนัดก่อนได้เลย เพราะว่าตอนนี้ทุกคันต้องตรวจหมดนะฮะ ทีนี้กรุงเทพเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ยากหน่อย เพราะว่ารถเยอะมากนะครับ ก็เลยเขาจะแบ่งเป็นช่วงแบบนี้นะฮะสำหรับรถโดยสารไม่ประจำทางขนาดใหญ่ที่ใช้ก๊าซ CNG รถตู้ รถมินิบัสไม่ประจำทางและประจำทาง ให้ตรวจให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคม ไม่ใช่ สามสิบ พฤศจิกาแล้วนะ สามสิบ พฤศจิกานี่คือกรอบใหญ่ของทางประเทศ ในกรุงเทพจะแบ่งแบบนี้นะฮะ รถไม่ประจำทางขนาดใหญ่ใช้ก๊าซ CNG รถตู้ รถมินิบัส สามสิบเอ็ด ตุลาคือสิ้นเดือนนี้เท่านั้น ต่อมาคือรถประจำทางขนาดใหญ่รถบัส CNG ภายใน สามสิบ พฤศจิการถที่ติดตั้ง แอล พี จี ภายใน สามสิบ พฤศจิกาเช่นเดียวกันครับ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะทางกรมการขนส่งทางบกก็ประสานไปยังกระทรวงศึกษาธิการด้วยถ้าโรงเรียนไหนจะมีการจัดทัศนศึกษาและจะต้องเดินทางด้วยรถโดยสารทางกรมการขนส่งทางบกขอความร่วมมือนะคะว่าขอให้ท่านงดเว้นการใช้รถโดยสารในกลุ่มดังกล่าวก็คือขอให้งดเว้นการใช้รถโดยสารที่เป็นใช้ CNG หรือว่าแอล
ครับ
พี จี ให้งดเว้นออกไปก่อนเลยจนกว่ามาตรการตรวจรถโดยสารทั้งหมดนี้จะแล้วเสร็จนะคะและเดี๋ยวเนี่ยเขาก็จะร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและสถานศึกษาทั่วประเทศในกรณีที่ท่านมีความจำเป็นต้องใช้รถเช่าเหมาหรือรถโดยสารไม่ประจำทางก็คือพูดง่ายว่าถ้าจะไปเช่ารถพาเด็กๆไปทัศนศึกษาในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ประสานมาที่กรมการขนส่งทางบก
ครับ อืม อ
แล้วเขาก็จะไปตรวจสภาพความพร้อมของรถให้ก่อนแล้วก็จะไปซักซ้อมความปลอดภัยให้ก่อนก่อนที่จะออกเดินทาง
ืม ครับ อา
นะคะจะได้ดูว่าทุกอย่างมันปลอดภัยทุกอย่างมันมีความพร้อมเพื่อความมั่นใจของทุกๆคน
ครับ